ก็มีท่านหลายฐานอยู่เสมอว่าทำอย่างไรจรงไจะรับการสร้างของจิตได,ด้รู้สึกว่าเป็นเรื่องหนักใจอยู่มากบางรายมีหนังสือไปอ่านแล้วมีขคเสกเครืมีคเครื่อกเสียงฟังก็ยังบอกว่าไม่สาม,มารถจะปฏิบัติได,ด้อย่างนี้ผมก็จนใจเหมือนกัน ต่น,นี้พ่ออะไรก็ว่าเปนเองก็ไม่สามารถจะทําใครจะให้มีจิตเป็นสมาธิได้นี้ท่านเีงไม่สามารถจะสทงจิตสมาธิได้ถ้าเราจะพูดกันตามในหลักสูตรคัมภีรศาสนาก็แสดงว่าท่านเจกนี้เป็นอภัพภพระบุคคลเป็นบคุคคลที่หาความเจริญไม่ได้อย่างหนึง่งเป็นโมคะบุรต เป็นบุคคลผู้ปลกอย่างหน,นึ่งนี่ก็อะไรก็ว่าการเจริญกรรมฐานผมก็ไม่เคยศึกษาจากครูบาอาจารย์ไหนขึ้่นนั่งสอนอยู่ทุกวันเป็นไปเพ่เพว่าเคยรับการศึกษามาคราวหนึ่งเล็กเล,กเล,กเลก็น้อยน้อยพยายามทำให้ครบถ้วนถ้าเราได้สิ่งนั้นไปยังไม่ครบถ้วนก็ไม่ไปหาครูบาอาจารย์ หรือถ้าบังเอิญสิ่งที่ได้มาไม่เกิดปฏิกริยาในเวลาปฏิบัติเราก็ไปสอบถามท่านนี่เป็นเรื่องธรรมดาแต<ม>่ว่ญญาสำหรับที่วัดเรานี่ศึกษากันมากวันละหลายเวลาแต่ก็ยังปรากฏว่ามีบุคคลผู้บกต่องในจริยาแม้แต่ระเบียบที่อ่านฟังกันทุกวันก็สักเกวบาฟัง คนเรลเภิดนมีหาทางไปสวันไม่ได้ทางที่ไปได้มีทางเดียวคืออบยภูมิเพราะอะไรก็เป็นนิสัยเพราะบยภูมิเท่านั้นที่จะึเป็นสิ่งนั้นมีการตังได้รำฐานทุกวันทําไมจงมีจิตไม่จเจริญเมื่อเราไม่ดีก็ว่าไม่สนใจในความดี มีการเจริญพระกรรมาฐานในด้านการรับอารมณ์ก่อนจึงก็ฟังกัอยู่ทุกวันไม่น่าจะต้องมาเตือนกันที่ต้องเตือนกันก็รู้สึกว่าก็จะมีพกเอาความเลวมากไม่ได้พบความดีมากเขาไม่เตือนกันบ่อยการเจริญพระกรรมาฐานเขาฟังแล้วก็นําไปปฏิบัติ มีเส้นแบบวับศุน์นี้ได้พูดถึงการวกรวบรวมกำลังใจแนะประการโภจานคือการกำหนดรูล้ลมให้ใจเข้าออกและคำวนาวพุทโธมีเป็นวิธีการที่เขาปฏิบัติกันตามปกติแล้วก็ทำกันมาได้ทัสมาบัตรแปดก็ได้วิธีนี้เท่านั้นที่ทำกันมา ก้มีวิธีหนึ่งถ้าบรรยาตามลงไปก็ใช้ลมก่อให้มากขึ้นนั่นก็คือหารูปคำส่วนหนึ่งพวงหรือหาก้อนเกลือก้อนหินเล็กๆก,ก็ได้เอามาใส่ไว้ในถ้วยถ้วยหนึ่งวางไว้ข้างหน้าถ้าเป็นก้อนหินรูปคำแล้วก็นำรูปคำมาถือไว้ สร้างอารมณ์ทางใจให้เกิดความห่วงให้มากขึ้นคือห่วงเฉพาะจิตได้ใจการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาว่าพุทโธเพิ่มความห่วงในการชักกลุมคำก็อีก่วงหนึ่งให้จิตมันอยู่จะาะรู้ลมหายใจเข้าใจออกรู้คำภาวนาว่าพุทโธรู้ชักกลุ่มคมหายใจเข้าและว่าพุธ ห้ยใจออกด้วยว่าโท่ชักด้ววคำเป็นหนึ่งเพราะให้จิตมีงานเ้ว่าคำมีร้อยแปดเม็ดน่าจะมากกว่านัน้นก็ได้น้อยกว่านั้นก็ได้จะมากก็ตามจะน้อยก็ตามเราจะตมมั้งมโนบรธิธานเลยว่าถ้าในขณะที่ชักด้ววคำไม่ครบถ้วนตามที่เรากำหนดไว้ถ้าใจิตใจเผลอจากการภาวนา เลื้อจากการรู้ลมหายใจเราออกเลือจากการชักลูกประคำเราจะเริ่มต้นใหม่เล่อน,นี้เป็นจุดเป็นกายจะทำความดีของเราวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงกายกำหนดรู้ลมหายใจเข้านึกว่าพุทธกำหนดนิ้วเรายใ,ใจออกนึกว่าโทแล้วก็ชักลูกประคำหนึ่งเม็ด เมื่อครบร้อยแปดไม่ต้รู้สึกว่าจะสียเวลาไม่กี่นาทีถ้าเราไม่สามารถจะควบคุมารมจิตได้อย่างนี้<ๆ>ก็แสดงว่าจิตของเรามันเรวมากกว่าดีการทำได้การนั้นก็จะค่อว่ามีความดีไม่เท่าความเล็วถ้าเรื่รองอะไรก็ว่าวันหนึ่งมันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราเอาสติสัมปชัญญะเข้าไปรู้ลงไปใจเข้าใ,ใจออก รู้คำภาวนารู้การกกสักว่าคำกี่นาที <c oughs> เวลานอกจากนั้นนอกเหนือจากเวลาหลับถ้าจิตเราไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ห้อยู่ได้กี่ชั่วโมงคือว่าชั่วโมงนั้นนั้นเป็นชั่วโมงในการขาดทุนนี่เป็นวิธีหนึ่งเพื่อสามารถควบคุมกําลังใจของเราให้เป็นสมาธิคำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ <c oughs> เราตั้งใจว่าจะรู้แล้วให้ใจเข้าให้ใจออกตั้งใจว่าเราจะภาวนาวาพุทโทตั้งใจว่าเราจะดึงรูปธรรมรอบละหนึ่งเล็บคือพุทโธพุทธะกโทเราสักหนึ่งเม็ด <c oughs> นี่เป็นค,คู่กันไปที่โวราอาจารท่านไยัมใช้รูปธรรมความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้ใช้รูปธรรม สมัยก่อนผมก็ไม่เคยใช้รูปคำสมัยนี้ก็ไม่เคยใช้ท่นนี้เพราะอะไเพราะว่าก็พยายามจะเอาชนะกําลังใจเป็นสําคัญเพื่อตั้งเวลาไว้ถ้าเวลาเท่านี้เราไม่สามารถจะสซ่มอย่างนี้ไม่ได้เราจะยอมตายดีกว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อความดีในพระพุทธศาสนา อ็มีคนทำสี่ระการประจําใจจะเป็นทางโลกก็ดีจะเป็นทางธรรมก็ดีเหมือนกัน <c oughs> แต่ว่านี่เราเรียกผูดกันเลยวุตธศาสนาก็เลยเอาพุตธศัสนาโดยเฉพาะคุณะธรรมประจําใจสี่อย่างท่านเรียกว่าอิทิบาทราะว่าคุณเครื่องยังประโยชน์ให้เสรเร็จในจิตีพ่อจะเพิ่มทําท,ทุกอย่างไม่ว่าของอยากหรือของง่าย ของหนักหรือของเบาทางโลกคนดีทางทรรคนดีถ้ามีอิทิบาตริการระจ,จําใจบุคคลผู้นั้นจะทําอะไรก็สําเร็จทุกอย่างอิทิบาตริก็คือหนึ่งชั้นทะมีความพอใจในสิ่ที่เราควรจะทำสววงวิริยะมีความรู้สึกจิตเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างเต็มได้วยฝัยะ เราจะต้องใช้อารมณ์ต่อสู้กับความหน่อยยากากับปสรคทีุ่ณเกิดขึ้นไม่ท้อถอยทิตตะสนใจปักไปในส่วนนั้นไม่วางไม่วางาสุระที่แม้ว่ามันจะยากลำบากปดิระการใดก็ตามทีสุระประเภทนี้เราไม่วางถ้าทำไม่เสร็จก็ให้มันตายไป มีมเมสาใช้ปัญญาใช้การพิจารณาในก่อนที่จะลงทำรี่ใช้ปัญญาพิจารณาในกิจที่เราทําแล้วว่ามันถูกต้องมันดีไหมมันควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดีการนไม่อยากมีคุณธรรมในสิ่งใดการนี้ถ้ามีแก่บุคคลใดโอ้สังเกตใจไตรเวรมาศธรรมดาสังเัตว่า เป็นขงท่านที่ท่านอนล่เพื่อนระสงค์ได้สําเร็จทุกอย่างไม่มีอะไรพลาดนี่การในสาหร็จพวกเราที่ปฏิบัติกันมาก็รู้สึกว่าดีกันหลายองค์แล้วก็แยแ่ก็หลายคนเพราะอะไรเพราะว่าศักระบ,บวชศักระบวาปฏิบัติศักระบวาฟังแต่ไม่เคยทําความดี อยางนี้ถ้าบวชเขาบอกว่าบวชอยู่ก็เสียถ้าเหลืองสิงกไปกับเปลือกพลายเราจะไปอยู่กันทาไมในขอบเขตของศาสนาถ้าเราไม่เอาดีคําว่าจารียบทพุทธกิโน,นรถก็ถแปลว่าเป็นโลกของพระพุทธเจา้จาพระพุทธเจ้าทรงเป็นพาาาระอรหันต์องค์แรก แต่ว่ากิจประจําที่จะลงมีเป็นขององ่ายๆเราปฏิบัติกันให้ดีไม่ได้แล้วเราจะไปไหนตอนนี้สุดเราก็ไปอาบายภูมิสำหรับพระนี่ไปนรกมากกว่าครวัตเพราะว่าเป็นโปูเจนียะบุคคลในตอนนี้เราจะทราบกันในด้านของ<ม>อิ่ัยว่าพระโดนนรกแบบไหนทําไมถึงจะรุน่รงกว่าาวบ,บ้าน มีบริการหนึ่งสมการควบคุมกำลังใจเขาใช้ธรรมชาติเป็นเครื่องช่วยนั่งก็คือสมมติว่าการนั่งอยู่ในห้องพระนั่งอยู่ในโบสถ์นั่งอยู่ที่เซลาแล้วก็มองภาพพระลืมตาไม่ต้องหลับตา นั่งมองภาพพระโพธิโรองนี้ท่านสวยพระุทธรโรองนั้นดึงสีแบบนั้นพระโพธรโปองนี้มีลักษณะแบบนี้จิตใจจับอยู่ที่พระุทธิโรแต่ความเีวกการเลืมนตาเนี่ยควบคุมกาลังใจได้ดีกว,ว่าการหลับตานี่เป็นนักที่ปฏิบัติฝึกกันใหมๆ่ๆหรือว่าเราจะดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้จับจ้องอยู่ในสิ่งนั้นให้ใจมันอยู่เฉพาะสิ่งนั้น การควบคุมกำลังใจแบบนี้สามารถเอาความดีได้ไหม,ไมบางทีแล้วก็น้ำใส่ขันมานั่งมองดูน้ำมองดูอใจดูเัพา็น้ำนทิ่จัดอยู่มองดูถ้าสบายบายดีแล้วหลับนึกหลับตาไมทถึงภาพน้ำเมื่อจิตมันเลื่อนไปแล้วลืมตาขึ้นมาดูใหม่อย่างนี้ก็ได้ สำหรับนักปฏิบัติะจรมาฐานเดินทดงในป่าส่วนใหญ่ก็จะเอาหินเอาต้นไม้เอาทานน้ำในป่าเป็นการเจริญเจรมฐานโดยธรรมชาติเป็นการรักษาอารมณ์นี่เราว่ากันเรื่าการรักษาอารมณ์อย่างแคบๆเพ,พื่อให้จิตอยู่ในสภาวะที่เราต้องการที่เรียกว่าสมาธิแตเมื่อแคบจริงๆเราใช้ไปถึงอุปนายายิสัย แต่ตอนนี้เรายังไม่พูดกันแล้วตอนเย,ยก็น,นั่งดูต้นไม้คามจริงว่าเราก็หาต้านไม้ได้ไม่ต้องไปป่าไหนไอป้ป่าลึกป่าเล็กป่าใหญ่ป่าใกล้ป่าไกลมันมีต้นไม้ั้งนั้นดูต้นไม้แล้วดูดอกของดอกต้นไม้ดูให้จิตมาจับอยู่ตรงนั้นจะภาวนาว่ายังไงถ้าไม่ภาวนาก็ช่าง ดูใบไม้ที่มันมีความเขียวเฉยอมให้จิตมาจับอยู่ที่ความเขียวดูต้นไม้ทีมีกิ่งก้านสาขาวสาว,วายให้จิตมาจับอยู่ที่นั่นบางครั้งเราก็ดูกระแสน้ําไหลาจากน้ําตกที่อยู่ในฝาน้ําไหลไปแล้วก็ดูน้าให้จิตมาอยู่ที่น้ํานี่ก็็นมีทีหนึ่งที่สามารถจะวควบคุมกาลังใจให้อยู่ได้ การใช้วิธีอย่างนี้จะใช้มานานหรือไม่นานไม่สําคัญถ้ามันเมื่อยตามเมื่อยใจแล,ล้วก็เลิกเลิกแล้วก็หารมสงบจับลมหายใจเข้าออกให้จิตมันเป็นสุขภาวนาว่าพุทโธก็ได้อะไรก็ได้ตามอธัธยาสัยหรือว่าเราจะพิจารณาร่างกายของเราหาตามความเป็นจริงว่าโอ๋นอร่างกายเรานี่มันเป็นนมจังนะ มันไม่แน่จริงๆงอันนี้เราเพราะเราเกิดมาตั้งแต่เด็กๆเมื่อต่อมาเวลานี้จะโตเป็นพ่อคนแม่คนได้แล้วเมื่อโตขึ้นมาแล้วเราไม่อยากแก่มันก็จะแก่เมื่อเราไม่อยากตายมันก็จะตายเราไม่อยากป่วยมันก็จะป่วยแม้หลายเ่านี้เราไม่ต้องการมันเลยแต่ได้ว่าเราก็ต้องพบกับมันอยู่ตลอดเวลา ตั้งนี้ก็อะไรแต่เพราะว่าเราไม่สามารถจะหนีมันได้เพราะสภาวะชนนี้มันเป็นปกฎธรรมดายของร่างกายคิดอย่างนี้ก็ได้ละเลินถ้าคิดอย่างนี้จะมีปรัชนาญาณเป็น,ปาานเพียงอ่อนเมื่เสภาะร่างกายที่เพียงถ้าเราไปยึดถือมันเป็นยังไงมันก็เป็นทุกข์โลกนีเท่าโลกเราจะหาอะไรเป็นสุข แต่ความจริงความสุขมันมีสำหรับใจเราแม้ก็คือใจเรายอมรับรับถือกฎข้อธรรมดาและความเป็นจริงเราไม่เมืลอน้ำนมในความเป็นจริงของโลกโลกเป็นจังหาความเที่ยงไม่ได้โรกเป็นทุกขังถ้าเราเกาะนะถ้าเราไม่เกาะเราก็ไม่ทุกทุกตรงไหนเราบ้านมันจะพังเราเกอจะไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ทุกข์ แต่ว่าแค่จิตใจให้เรายอมรับนับถือกฎก็ธรรมดาเว่าภาวะสมัยของโลกทั้งหมดทั้งหมดนี้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปนในธรรมกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเรื่องของมันธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้ถ้ามันจะพังก็เชิญมันพังยันมันไว้ไม่ได้ก็ให้มันพังไปก็หมดเรื่องหมดรา แม้แต่ร่างกายของเราก็จะต้องพังถ้าแล้วก็ผลไม่คิดทางร่างกายของเราสมมติว่าร่างกายของเราจะต้องพังไปเวลานี้เราจะทําความรู้สึกยังไงตอนนี้ก็ต้องหาความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่มันแก่อยู่เสมอถึงคนเขาฟันหักก็ต้องคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าฟันของเราจะหัก เห็นคนเ <v amos. S 2> like ah. ็หัวหงอกเขหัวล้านก็คิดว่าสักวันหนึ่งข้านาผมเราไม่งอกหัวล้านเห็นคนเ็ามีสายตาสั้นคือมันเขาอาศัยความแก่เป็นสักนมองอะไรไม่ถนัดก็คิดว่าสักวันหนึ่งข้านาสภาวะของเราจะเป็นอย่างนั้นเห็นคนก็ป่วยไข้ไม่สบายก็มีความรู้สึกไม่จุดสมอติว่าสักวันหนึ่งข้าหน้าเราก็ต้องป่วยไข้ไม่สบายอย่างนี้ เห็นคนเขาตายแล้วสักตายก็จะคิดว่าชี้ตงๆขีงเรามีสภาวะอย่างนี้เป็นธรรมดาอย่างนี้เป็นาานิบาสนาญาณทำกำลังใจว่าถ้าอาการอย่างนั้นมันปรากฏกับเราเราจะสร้างความรู้สึกแบบไหนถ้าเราจะห้ามจะปรามมันก็ไม่ได้ก็ต้องปล่อยว่าช่างมันมันจะเป็นอะไรก็ช่างของมัน เพราะว่าสภาวะของมันเป็นอย่างนั้นเราหาอารมณ์คิดอารมณ์คิดอย่างนี้ท่านอาจจะสงสัยว่ามันเป็นสมาธิหรือก็ต้องถามตัวเองดูก่อนว่าเราตั้งใจคิดอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเราตั้งใจคิดแบบนี้มันเป็นวิปัสนาญาณสมถธาวิปัสนาในความจริงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แย,ยกไรแยกไปไหนเราพูดแย,ยกยยยก,ยยก็แยกกอบตรงเด็ด่อความเข้าใจเท่านั้น เมื่อหากว่าจะาว่าอย่างนั้นมันเกิดแล้วก็บอกแช่งมั้ยอาการของมันเป็นอย่างนั้นห้ามทำมันไม่ได้ไม่อยากจะเกิดหนึ่งก็เกิดเกิดก็สายความโลภเป็นปัจใจถ้าเราได้เกิดแล้วจะมีความแก่จะมีความป่วยไข่มาจามัยมีการทับท้ายจากของรักของชอบใจจะมีความตายมาจากไหนก็นี่เราเกิดมาเพื่อแก่เกิดมาเพื่อป่วยเกิดมาเพื่อทับท้ายจากของรักของชอบใจเกิดมาเพื่อตาย เมื่อการอย่าลีมันมาถึงเราก็ใช้บทโทนาพิเตยกัางมันแค่เป็นอะไรก็ช่างมันใครเขาจนด่าเขาจะว่าเขานินทายก็ช่างมันใครเขาจะเขาเสเน,ยนยอเยาก็ช่างมันาก,ากน็ว่าการด่ากันว่าการนินทาคการเสนอไม่ได้ทําให้เราดีและให้เราชั่วเราจะดีหรือเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราเอง เป็นอนว่าเรายอมรับนับถือกฎธรรมดานี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำใใจเราสบายอารมณ์ของเราที่จะสบายจริงๆเรามณ์เป็นสุขอารมณ์ที่มันจะเป็นสุขก็คืออารมณ์สมาธิสมาธิทำใจให้เป็นสุขคำว่าสมาธิเราการตั้งใจตั้งใจอยู่ในขรอบใจของความดี นี่เป็นอนันว่าวิธีการที่เราจะปฏิบัติให้จิตมีสมาธิให้มีาอารมณ์ทรงตัวมีวิธีมากมายพระพทธเจ้าทรงแจกไว้ทั้งสี่สิบอย่างแต่เราพอใจอย่างแล้วก็ทําอย่างนั้นระยะเวลาเราจะอ่าอนหนังสือก็ตั้งใจอ่านตั้งใจจำนี่มันก็เป็นสมาธิทํางานอย่างใดอย่างหนึง่งตั้งใจอ่านตั้งใจจํา ตั้งใจดูตั้งใจปฏิบัติตัยกาจงานให้เรียบร้อยมันก็เป็นสมาธิเารพูดจะคุยกับใครก็ตามคุณอารมณ์โดยเฉพาะที่เราต้องการจะพูดในเรื่องราวอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นสมาธิสมาธิคือความตั้งใจถ้าหากว่าท่านาหันีข้ามาถามว่ามันจะลงกับความดีที่พระพุทธเจ้าต้องการไหมก็ต้องตอบว่าลง เพราะว่าเราสามารถควบคุมกําลังใจให้อยู่ในขอบเขตที่เราต้องการได้ผลดิโอสมดัพระจอมไตรเวรมาศาสดาต้องการก็คือะนิพานัตพรผลิพานนี้จะได้ไมาจากวิปัสนาญาณวิปัสสนาญาณจะมีการทรงตัวได้เพราะสายสมาธิถ้าเราไม่มีสมาธิอิปัสนามันก็มีไม่ได้ในหลักแรกก็ต้องฝิดกำลังใจสมาธิให้ได้ทั้งสองฝ่าย คืออารมณ์หยุดอยู่ก็สภาวะคือภาพอย่างใดอย่างหนึง่งครือรู้อารมณ์ภาวน,า,วนาอย่างใดอย่างหนึง่งนี่เป็นอารมณ์สมาธิจิตให้หมดเป็นฌานกับสมาธิแบบแบบหนึง่งก็ได้ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงตามความเป็นจริงทุกอย่างของสภาวะในโลกเพราะาตมสภาวะากว็ทาก็ตาม เมื่อจิตเราทรงอยู่ในอารมณ์นั้นตัวนี้ก็ไปรมสมาธิทำจิตปันสุขตัวนี้สุขมากสุขดีกว่ารมทรงตัวปกติเพีนแค่สำหรับรู้ลมหายใจเขาออกแล้วทำภาวนาแต่การที่ยังควบคุมลมหายใจเขาออกแล้วภาวนานทิถึงไม่ได้แน่แต่แค่อะไรอย่างอื่นก็ตามทิ้งไม่ได้ที่ถ้าเราจะรู้ว่าทําไมเราจึงจะทรงสมาธิได้ เขาบอกคนได้ทางสมาบัตินี่สายสุขวิปัสสโกไม่ต้องไปพูดเรื่องนั้นสายสุขวิปัสสโกต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์ดีเราก็มาพิจารณาว่าอารมณ์ที่เราต้องการซึ่งกำหนดรูล้ลมใจเขาออกคำภาวาภน,าภนาว่าพุทโธด้วยการชักตัวคำด้วยการพิจารณาอะไรก็ตามมันก้องอยู่ในจิตของเราทุกขณะจิตหรือเปล่า ถ้ามันก็องอยู่ในจิตของเราทุกขณะจิตโดยอัตโนมัติว่าจากงารว่าจากการศึกษาห้ารอว่าจากการพูดคุยจิตจับอารมณ์อย่างนั้นท,ทันทีอย่างมีที่ว่าจิตเป็นชันตรงกับความประสงค์องค์สมเด็จสมมาเสด็จพระเจ้าอะไรท่านพยคาวาจรทั้งหลายเัืย่างก,การแนะนำกันเพื่อการทรงตัวของอารมณ์เพื่อแก้อารมณ์เพื่อสั่นขอแนะนำกัน เพียงเท่านี้เพราะว่าเท่านี้ก็เหลือกินเหลือใช้ยอยู่แล้วเขาไม่ได้ใช้กันหมดตามนี้อาศัยความฉลาดเท่านั้นที่เราสามารถจะสามารถสวารณมสมาธิได้ดังนั้นก็ต้องอาศัยอุปบาท4สี่คือชันทะความพอใจวิริยะมีความเพียรไม่ทอถอยตัวประสัทอิตตาตั้งใจไว้วิมังสายใช้ปัญญาเป็นตอนิจนาเสก่อนจึงทํา เวลานี้ก็เห็นว่าเป็นการส่งคนเก็บเวลาขอบรรดาท่านหลายปัญญาเมตตาอารมใจของท่านในอิทยาบทสี่ที่จะนั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอัปยาศัยจนกว่าจะถึงความพอใจของท่านเพราะว่าการแนะนําแบบนี้ไม่จํากัดเไม่จํากัดเวลาปฏิบัติทั้งนี้เพื่อให้บรรดาท่านพุทธบริษัททำตามความประสงค์แต่าว่าจย่าลืมนะ ยาใช้กําลังให้มันเพื่อเกินไปซึ่งกว่าที่เรียกว่าเป็นอตาตตกิริมันฐานิโยกเส้นประสาทเจเสียจกเกิดมีโรคมา้าเกิดขึ้นก็จะมาหาว่าครูบาอาจารย์ไม่แนะนำส,สอน้าตอตะอนนี้ไปกระตัวขอตัวท่านปฏิบัติไม่ได้